สวัสดีครับ ยังไม่มีเรื่องใหม่มั้งจบไป ถึงเลเวล9นะครับค่อยจบในเรื่องนี้ <laughs> ยินดีด้วย ไปแล้วต่อเลย ไม่พูดมากทำเพลง เพื่อความไม่เสียเวลา เดี๋ยวมันยาวเกิน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ2 ทุ่มแล้วอีก3 นาที ราวๆ3 นาที บันทึกร้อยรถ คงไม่ถึง100 รถหรอกมั้ง
我が決意、剣の。
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นซับ อย่างเหี้ยเลย ไอ้ด่านขาวๆอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่า มึงอย่าหาทำเลยนะ
テレサも一緒に？
มันกวนตีนผู้เล่น
そうなんだ、
ซับสีขาว ด่านก็สีขาว มึงให้อ่านยังไงวะอีเวนเอ้ย กูจะรั่ว กูเกลียดมึง ไอ้เหี้ย เฮ้ย
自由自在。
ใส่โคดิ้ง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ฝีมือไร้กาจมาก คุณผู้หญิง ไอ้พวกนี้ไม่ต้องปานี่
雨を
ฟินแน่ครับ
目が回るでしょ。てっぺんま角度を上げるよ。
อย่า นี่ เอาแหละ โอ้ยมันเยอะจังวะ
自由自在。
มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยพวกนี้
これはどう？
ลูกเตะ หน่อไม้
我が決意、剣のごとく。
เฮ้ย ถ้าจบสวย <laughs> เร็ว สุดยอดเลย ทำอะไรต่อคราวนี้ เปิดร้านอาหารต่อไป โอเค เดี๋ยวขายสัก3 อย่างอันนี้เนาะ โอเค มันมีเนื้อเรื่อง สตอรี่ แรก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 คิดว่าตอนแรก ไอ้ตรงนี้ผมไม่อ่านนะ เนื่องจากอ่านไม่ทันจริง เอาสุดท้ายก็เปิดร้านอาหารต่อไปนี่นะ มันบอกว่าเปิดร้านอาหารต่อไป มันไม่ได้บอกว่ามีจำนวนคนกี่คนนะครับ ผมก็เอาแค่สามอย่างก็พอใช่ไหมล่ะ ก็จบแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องใส่มาเยอะนะครับ คุยกันต่อเหรอ ทั้งหมดมี9เลเวลนะครับ ตอนนี้ผมถึงเลเวล6ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ยังอีกยาวไกล เปิดร้านต่อไป อีกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวขอเงียบสัก5แล้วกันนะ เอา5ถ้วยเองนะ 5อย่างเองก็จะไม่มีเยอะจังวะ โอเค 5คนพอดี เราเปิดอาหารไม่ถูกอันหรือเปล่านะ ตรงกับเรื่องไหม โอเค ตรงอยู่ ชึบชับ ชึบชับ ถึงแม้คุณลีจะบอกว่า จะจัดการภัยพิบัติหมอกแบบชึบฉับก็เถอะ แต่ฉันไม่นึกว่าจะหมายถึงแบบนี้ เป็นอะไรไปรุ่นพี่ลูฟนะ ตั้งแต่มาถึงเมือง เธอก็เอาแต่กินทั้งวัน เมื่อไหร่จะเริ่มตรวจสอบสักที ใจเย็นๆ ฉันเป็นแฟนตัวยงในช่องไลฟ์สตรีมของรุ่นพี่นะ อุตส่าห์มาถึงสถานที่ไลฟ์สตรีมของรุ่นพี่ทั้งที ก็ต้องทำตามคำสอนของรุ่นพี่ลูฟนะก่อน ฉันเคยสอนอะไรเหรอ ฉันเคยสอนอะไรเธอ ก็คุณชอบพูดตลอดว่าแฟนคลับกินก่อนไม่ใช่เหรอ งั้นเธอก็คิดจะกินก่อนงั้นเหรอ อะแฮ่ม ช่วยไม่ได้นี่นา ตอนดึกๆ เวลาดูไลฟ์สตรีมของคุณทีไร ใครก็หิวทั้งนั้น กินให้อิ่มถึงจะมีแรงทำงานไง แล้วพอได้ชิมฝีมือของคุณ ของท่านไอ้คนนั้นอะ จริงๆ มันทำให้ฉันคิดว่าเทคนิคการถ่ายของรุ่นพี่ลูฟนะมันดูขาดความแปลกใหม่ ทำไมล่ะ ฉันนึกว่าทักษะการไลฟ์สตรีมของฉันพัฒนาขึ้นเยอะแล้วซะอีก เราไม่ได้พูดถึงเธอหรอก รุฟนะ หล่อนน่าจะกำลังชมฉันมากกว่า ทั้งสองอย่าง อาหารที่คุณทำอร่อยมากจริงๆ จะถ่ายยังไงก็ไม่เกินจริงรุ่นพี่รุฟนะ ลองดูนะว่าคราวหน้าจะกินจนเสื้อปิ้งได้หรือเปล่า ใครจะไปทำได้ เรารีบไปตรวจสอบเรื่องภัยพิบัติหมอกดีกว่า ล้อเล่นน่า อย่ากังวลไปเลย เรื่องภัยพิบัติหมอกฉันไม่ได้ลืม ฉันคอยเฝ้าดูข้อมูลในคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา การเก็บรวบรวมข้อมูลสภาพอากาศต้องใช้เวลา เมื่อกี้ฉันให้รุ่นพี่เซเล่ช่วยไปเก็บเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศที่วางไว้กลับมาแล้ว พอหล่อนกลับมา เรายังมีเรื่องต้องทำอีกมาก ดังนั้นตอนนี้ต้องเก็บแรงไว้ก่อน วาคิเลีย รุ่นน้องขยันขันแข็งขนาดนี้ ในฐานะรุ่นพี่ฉันก็ควรจะช่วยเหลืออะไรบ้าง แต่เรื่องคอมพิวเตอร์ฉันมีแต่จะเป็นตัวถ่วงซะเปล่าๆ ฉันคงทำได้แค่สนับสนุนจากแนวหลังให้ดีที่สุด ดังนั้นคุณลีกินให้เต็มที่เลย ขอแค่เป็นอาหารที่ฉันทำได้ ฉันจะพยายามทำให้เธอทุกอย่าง จริงเหรอคุณ ฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณเลย งั้นฉันไม่เกรงใจละ เริ่มสั่งเลยแล้วกัน ยังจะกินอีกเหรอ อืม ถ้าพูดถึงเมือง ฉันมีสามอย่างที่อยากกิน นั่นคือ สวนเขียวขจี เรือน้อยลอยดาว และขุมทรัพย์ใต้ร่ม ว่ากันว่านี่คืออาหารขึ้นชื่อทั้งสามอย่างของเมือง น่าอายจริงๆที่ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน รุฟนะ เธอเคยได้ยินไหม ฉันก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ถ้าเป็นคุณก็ว่าไปอย่าง แต่รุ่นพี่รุฟนะเป็นคนดังในโลกออนไลน์ <coughs> คุณไม่เคยได้ยินเรื่องที่กำลังเป็นกระแสได้ยังไง แม้ว่าข่าวลือเรื่องสามรสแห่งเมืองที่แพร่กระจายในโลกออนไลน์จะมีถึง10กว่าเวอร์ชันก็เถอะ มันก็แค่เรื่องเล่า แต่อย่างน้อยมันก็สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างได้ ยกตัวอย่างเช่นขุมทรัพย์ใต้ร่ม ตามคำเล่าลือในยุทธภพ ร่มหมายถึงเห็ดชนิดหนึ่ง ส่วนขุมทรัพย์หมายถึงแฮมที่เป็นของขึ้นชื่อของเมือง สำหรับชาวเมืองในสมัยโบราณ <coughs> วัตถุดิบทั้งสองชนิดนี้เป็นของที่หาได้ง่ายมาก จึงถูกนำมาแปรรูปเป็นเมนูพิเศษ แต่ฉันนั่งกินที่ร้านร่าเริงของคุณตั้งแต่เช้าแล้ว กลับไม่เห็นวัตถุดิบสองอย่างนี้เลย มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ กุกกุก พอเธอพูดแบบนี้แล้วก็แปลกจริงๆนั่นแหละ ฉันไปซื้อของที่ตลาดทุกวัน แต่แทบไม่เคยเห็นเห็ดเลย <coughs> เป็นไปได้ไหมว่าช่วงนี้ตลาดไม่ได้วางขาย ไม่ใช่หรอก เห็ดไม่ได้เลือกเกิดตามฤดูกาลสักหน่อย แฮมก็มีขายตลอดทั้งปี ตอนนี้พวกมันหายไปจากตลาดพร้อมกัน จะมีสาเหตุอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ใช่ เพื่อหาคำตอบ ฉันได้พยายามสืบค้นสูตรอาหารและข่าวลือต่างๆ เกี่ยวกับสามรสแห่งเมืองจนในที่สุดก็พบว่า วัตถุดิบของอาหารนี้พิถีพิถันจริงๆ ชวนให้ตั้งตารอเลยล่ะ นี่เธอกำลังพยายามแก้ไขภัยพิบัติหมอกจริงๆ หรือเปล่า ได้ยินมาว่าเมนูขุมทรัพย์ใต้ร่มดั้งเดิมนั้น ต้องใช้เห็ดสองชนิดมาปรุงอาหาร แล้วเสิร์ฟคู่กับแฮมดั้งเดิมที่หมักด้วยวิถีโบราณของเมือง ตอนนี้เหลือโรงงานแฮมเก่าแก่แห่งเดียวที่ยังผลิตอยู่ ฉันหาที่ตั้งของแหล่งผลิตเห็ดและโรงงานแฮมได้แล้ว จึงฝากรุ่นพี่เซเล่ช่วยซื้อให้ตอนไปเก็บเครื่องวัดสภาพอากาศ อีกไม่นานเธอก็น่าจะกลับมาแล้ว ที่แท้ก็ให้เซเล่ช่วยหาของให้นี่เอง เป็นครั้งแรกที่มีคนอื่นถูกส่งไปทำธุรกิจ เอ้ย ส่งไปทำธุระแทนฉัน รู้สึกไม่ชินเลยแฮะ ไม่สิ นี่ไม่ใช่เรื่องนี้ที่ฉันอยากพูด ไม่ต้องห่วง จุดที่ซื้อวัตถุดิบอยู่ใกล้กับจุดเก็บเครื่อง วัดสภาพอากาศเซเล่ ไม่ต้องไปไหนไกลหรอก แสดงว่าเธอวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนที่ติดตั้งเครื่องวัดสภาพอากาศแล้วสินะ คุโรดีไม่ตอบเธอแค่หันหน้าไปอีกทางแล้วผิวปากเบาๆ ยิ้มหวาน กุกกุก คุโรดีเป็นศิษย์เอกของด็อกเตอร์ แน่นอนว่าเธอมีแผนอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นไก่เราก็มาเตรียมตัวด้วย ก่อนที่เซเล่จะกลับมา อย่าปล่อยให้หม้อเย็นล่ะ หม้อเย็น ไปกันเลยออกเดินทาง ที่ได้แรงบันดาลใจ เอ้ยออกเดินทางอะไรแรงบันดาลใจปะ ออกเดินทางไปในพื้นที่ใดก็ได้ โอเค โอเค กูก็งงอะไรวะ แม่น้ำแล้วกันเนาะ นี่ของใหม่มาละ สาวน้อยช่วยรอก่อนเถอะ แน่ จะมาต้มตุ๋น ไอ้ไม่ คุณตามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เธอไม่ใช่คนแถวนี้สินะ ฉันเลยอยากจะเตือนสักหน่อย แถวหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยสงบสุขนัก ช่วงนี้มีหมอกลงหนา แถมยังมีปีศาจฮองไกปรากฏตัวด้วย ถึงไม่กี่วันก่อนจะมีผู้มีน้ำใจมาจัดการพวกปีศาจฮองไกไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า เธอรีบกลับเข้าเมืองไปจะปลอดภัยกว่านะ ฮ่าฮ่า ที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เอง ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคุณตา ฮ่า แต่ไม่ต้องกังวลไป ถ้าจะให้พูดตามตรง คนที่ไล่ปีศาจฮองไกพวกนั้นไปก็คือฉันเองนี่แหละ อะไรนะ เธอเป็นวาคิเลียที่ซอกเล็กส่งมาหรอกเหรอ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่หรอก ถึงฉันจะเป็น ไอหมาน้อยอีเหี้ย ขอไปนะครับ พอดีหมามันเห่านะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไม่ ไม่หรอก ไม่ใช่หรอก ถึงฉันจะเป็นวาคิเลียก็จริง แต่ตอนนี้กำลังพักร้อนยาว เรียกว่าเป็นแค่เชฟพเนจรมือใหม่ก็ว่าได้ เรื่องการต่อสู้ฉันปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรุ่นน้องแล้ว ส่วนเมื่อกี้แค่ผ่านมาเห็นจึงช่วยไว้ก็เท่านั้น อย่างนี้นี่เอง ขอกล่าวขอบคุณเธอแทนชาวบ้านก็แล้วกัน แต่ว่าที่แห่งนี้ทุรกันดารเหลือเกิน ยอดฝีมืออย่างเธอมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า ในฐานะเชฟฉันก็ต้องมาหาวัตถุดิบอยู่แล้ว ฉันรู้จากลูกค้าในร้านว่าที่นี่มีวัตถุดิบสดใหม่มากมาย เหมาะกับการทำอาหารสไตล์ชนบท เลยมักจะมาหาวัตถุดิบที่นี่หลังปิดร้าน เข้าใจแล้ว ที่นี่เงียบสงบจริงๆนั่นแหละ เหมาะแก่การเติบโตของพืชพันธุ์และสัตว์ป่า แต่อาหารบ้านๆก็ใช้ของแบบชาวบ้านธรรมดา จะหาวัตถุดิบในที่ห่างไกลแบบนี้ทำไมกันล่ะ ตามที่ฉันพอรู้มา สามรสแห่งเมืองน่ะเกิดขึ้นครั้งแรกบนทุ่งหญ้า โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ในพื้นที่ ที่นั่นคึกคักกว่าที่นี่มากนัก แม้เธอจะมีฝีมือเอาตัวรอด แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงอันตรายไว้จะดีกว่า ไปลองหาในที่ปลอดภัยเถอะ คำพูดของคุณตาช่วยทำให้ฉันตาสว่างขึ้นมาเลย วัตถุดิบธรรมดาก็ทำให้เกิดรสชาติที่ดีได้ ขอบคุณนะ คำแนะนำนี้ฉันจะนำไปพิจารณา แต่ไม่ต้องกังวล ฉันยังไม่ลืมหน้าที่ของวาคิเลียหรอกนะ แม้จะเป็นช่วงหยุดพัก แต่การกำจัดปีศาจฮองไกเพื่อผู้คน ก็เป็นความรับผิดชอบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ฉันจะแวะเวียนมาที่นี่บ่อยๆนะ พอดีมีคอนเสิร์ตนะคุณผู้ชมขออภัยนะ เสียงดังหน่อย คอนเสิร์ตที่กกท.อะไรเขาพูดถึงเกาหลีเกาหลีแล้วอย่างเนี่ยกกท.วงเกาหลีแล้วไม่รู้กันกกท.เป็นงานใหญ่นะ เหมือนเป็นที่แบบว่าจัดคอนเสิร์ตจัดแข่งกีฬาระดับใหญ่ๆเลยอ่ะ คนจากไกลๆก็มาที่นี่หมดครับ สุดยอดเลย ขอหักนิ้วหน่อย คุยกันยาวคุยอะไรกันวะเนี่ย นานจังเพื่อน แต่ฉันก็ยังอยากอะไรอ่ะ อยากเป็นเศรษฐีหรือเปล่า มุกไปหาผาเครียด โอเคครับ ต่อไปก็เป็นเลเวล7แล้วนะ สรุปง่ายๆก็มีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวขอปรุงอาหารก่อนนะ โอ้หลายชนิดว่ะ มีสตอรี่คนหนึ่ง ขอนอนเล่นแล้วก็เมื่อย ขอนอนเล่นนะ เหนื่อย โอ้ คนเดียวแป๊บเดียว โอเคไหม เก็บเปลือกแล้ว ปิดร้านปิดร้านเร็ว โอเคครับ มันบอกว่าสำรวจหมู่บ้าน นี่ไงหมู่บ้าน ครั้งหนึ่งใช่ไหม มันเป็นภารกิจเสริมนะครับ หมู่บ้าน นี่ไงได้วัตถุดิบปีกไก่ อ๋อ โอเค โอเค สำเร็จแล้ว ทำยอดขาย สำรวจหมู่บ้าน อ๋อ 2 ครั้ง โอเค อ๋อ ต้องทำอาหารก่อน โอเค ก็ยังมีเหมือนเดิมว่ะ ลูกค้า โอ้ย เหนื่อยจะประจากเลย มีสู้ตาย มีสู้ตาย โอ้ยแม่งเอ้ย คอนเสิร์ตมหาอภิมหาคอนเสิร์ต ขออภัยนะครับ เนื่องจากแถวนี้มันเถื่อนนะครับ ขออภัยจริงๆ คนมารวมตัวกันนี่ถือว่าเสียงดังนะ คนรวมตัวกันแล้วแม่งตะโกนแหกปากแม่งดังกว่าไมค์อีก ดังกว่าไมค์ดังกว่าลำโพง ดูดีแม่ง ใครอยู่บ้านแถวนั้นนะมึงมีหัวเสียหนวกหูบ้างแหละ โอเคต้องสำรวจหมู่บ้าน2ครั้งนะครับ มันบอกกันอย่างนี้ เดี๋ยวทำ quest ตัวนี้มันเสร็จก่อน เผื่อมันมีอะไร เยอะขึ้นมาครับ ไม่ใช่ปัญหาของเรา อ๋อวัตถุดิบใหม่แรงบันดาลใจ เหมือนว่าเราจะทำมันนะไอ้วัตถุดิบอะไรเนี่ย ยังไม่ทำอีก เดี๋ยวนะที่เหลือมีอะไรบ้าง ค่าความอ๋อในบ้าน โอเค ขายอาหารที่มีรสชาติปรับปรุงความชอบของลูกค้า ทำยอดขาย อ๋อที่เหลือคงจะเป็น เรื่องของผมเวลาผมทำเอง เดี๋ยวว่ากัน โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะแหละ มันไปต่อไม่ได้ละ ลำบากกันแหละครับ เรื่องอย่างนี้ เล่นยาวหน่อยแหละ มันข้ามไม่ได้อะ มันให้เก็บแม่งทุกรถเลยอะ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ